ทีสี่สิบห้านาทีเนี่ยอาตมาขอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีพรรษา น้อยกว่าองค์หลวงปู่ไมอินทสิริ เพื่อได้น้อมถวายสักการะขอขมาอัญเชิญสรีระหลวงปู่ไมอินทสิริไปยังชาปนสถานเมรุชั่วคราวนะที่ได้จัดเตรียมไว้ พร้อมทั้งประชาชนทั้งหมดจะได้ร่วมกัน นะกล่าวคำขอขมาเมื่อเราขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอัญเชิญไปแล้ว ทุกคนอาตมาขอให้ทุกคนนั้น นะพนมมือขึ้นแล้วก็เดินตามไปเราจะไม่คุยกันไปด้วยความสงบความสงบเท่านั้นแหละใจถึงใจนะใจของเราจะถึงใจถึงใจของหลวงปู่เช่นเดียวกัน นะและจะมีพวกนายทหารหมอทั้งหมดจำนวนยี่สิบท่าน ที่จะมาอัญเชิญทีมที่บรรจุสรีระร่างกายของหลวงปู่ไมอินทสิริ นะไปยังชาวก็อัญเชิญแบกขึ้นกราบไปไปถึงปั๊บก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยค่อยชุดที่เปลี่ยนออกแล้วนั้นก็ไปตั้งหลักอยู่ข้างหน้า เป็นช่วงอาตมาว่าคิดว่าสองครั้งก็ถึงเมรุแน่นอน ดังนั้นพวกเราก็เดินตามไปส่วนพระที่จะอัญเชิญนะอัฐบริขารก็ก็ตามไป นะมีจะมีพวกใบสีดอกไม้ อัญเชิญนำหน้าไปจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งรถกอล์ฟเนี่ยนั่งรถกอล์ฟนำหน้าไปส่วนหลวงปู่นั้นก็จะเดินตามหลังไปเพราะว่าหลวงปู่มีพรรษาที่น้อยกว่า ก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งรถกอล์ฟนำหน้าไปก็จะมีเตียนแพนำไป เรื่อยๆนะก็จะดูงดงามแล้วก็ดูเรียบร้อย ไปนั้นไปไปถึงโน่นพออัญเชิญขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคนจะนั่งพร้อมกันเงียบแล้วก็ถวายสักการะขอเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไปก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไป ทำหน้าที่ของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็ ทางทางทหารไม่ใช่ทหารธรรมดานะโยม เป็นทหารหมอด้วยโยมเป็นหมอด้วยโรงพยาบาลอภพรกับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงตาเพราะคำพูดของหมอทั้งหมดเนี่ยบอกอาตมาว่าหลวงปู่ให้ลงให้ประโยชน์กับโรงพยาบาลไว้มากมายครั้งนี้ขอตอบแทนพระคุณหลวงปู่ด้วยการอัญเชิญสรีระร่างกายของหลวงปู่ไปคำพูดคำนี้ก็ถือว่าเมตตาหลวงปู่นั้นสถิตอยู่ในหัวใจของหมอทั้งหมด นะเป็นทหารหมอดังนั้นตอนนี้ไปก็ อาตมาก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนได้เวลาหรือยัง สี่สิบนาทีเนาะ หลวงปู่ เอาเลยนะครับหลวงปู่ <laughs> ดำหลวงปู่ศรีบอกว่าหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่ขอโอกาสว่าหลวงปู่ นำหน้า นำหน้านั่นครบรถกอล์ฟนะครับหลวงปู่ดำด้วยหลวงปู่บุญมาด้วยครับ หลวงปู่ศรีด้วยครับสามองค์ครับ ปู่ปู่ดำหลวงปู่ศรี คู่กันนะครับ เพราะว่าเป็น ไปมานาวนะครับ ไหวไหมครับ ไหวนะครับ
ขอการนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พรรษา ฝั่งขององค์หลวงปู่กับนิมนต์ครับ ลงไปขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระเรา อยู่ข้างบนก็ได้นะครับ ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซะก่อนนะครับข้างล่างครับ นอกนั้นนั่งอยู่ชั้นบนนะครับผมนั่งอยู่ด้านบนครับ กับข้าวเราผ่านครับข้าวเราผ่านนิมนต์
พี่พี่พี่สัญญาเปิดมุมให้กุ้งด้วยนะ
ครับครับได้ครับได้ครับ
พี่กุ้งว่าถ้าดีอ่ะไม่ต้องโปรอาดเพราะว่าพระเยอะ
บนครับขอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้าวผ่านข้างล่างครับผม
ครับนิมนต์พระเถระเลยครับ ที่มีพรรษาเยอะๆมาที่มุมเลยครับ ส่วนพรรษาน้อยๆก็อยู่ที่ข้างบนนั่นเลยครับ ตรงข้างล่างจะไม่พอ ผู้หญิงก็คุกเข่าราบเนาะ นายทหารมาที่นี่พอไหม
พอแล้วครับ พอแล้วครับอยู่ข้างบนก็ได้เหมือนกันครับผม
เอาเอาเอาออกเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่ไป follow ที่ท่านอาจารย์เอมหาธีรนาถได้
หลวงปู่บทมาบอกว่าไม่ได้มา
โอเค โอเคโอเค
ให้หลวงพ่อชินทำเลยว่าอ้าว
จ้ะ พี่ออนถอยครับผม พี่ออน พี่ออน พี่ อ๋อ ภาพนิ่ง เออ
เตรียมความพร้อมนะคุณโยมนะเราก็
ภาพภาพนิ่งมาอยู่ฝั่งเดียวกันไหม
ขึ้น เตรียมความพร้อม
ภาพภาพนิ่งมาอยู่ฝั่งเดียวกันไหมภาพนิ่งอ่ะ
ทุกอย่างก็จะได้ ประกอบพิธีเป็นลำดับไปขอเตรียมความพร้อม
ฝั่งเดียวไหม
นั่งนั่งให้
สักครู่
จะได้ซัดไปสวย
เป็นแถวเป็นแถว นี่ดู ภาพออกมาแล้วก็ยังดีๆเป็นแถว ครับ ครับ
ก้อยก้อย
พวกเราเงียบนะต่อไปครูบาอาจารย์ก็จะทำพิธีขอขมา
พี่ อ๋อ พี่ภาพนิ่งอ่ะพี่มันด่างไง มันด่างโยมมาออกก่อนตรงฝั่งนู้นนะมันด่างอ่ะ โอเค
ต่อไปขอโอกาสองค์หลวงปู่ ศรีนะครับผมแล้วก็หลวงปู่ดำนะครับ แล้วก็ สวัสดีกับหมู่เพื่อน สาธรรมิกาทุกรูปเจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
โอเคพี่อลดินเข้า
ก่อนที่เราและท่านทั้งหลายจะได้อัญเชิญสรีระ
เลย พี่อลดินถอยมือแป๊บเดียวขอบคุณค่ะพี่
สังขารขององค์ใหม่อินทสิริ
บอกกันเด้อคนผู้ใดขออภัยกันเด้อ
ไป จากศาลา ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้
เจ้าวาดอยู่ไหนน่ะ
ไปยังณสถานที่ เมรุชั่วคราวที่เราได้ทำกัน
เอาเลยขอแทรกพี่พี่มือถือไม่เข้าค่ะ
หรือฌาปนสถานชั่วคราว
โอ้ เดี๋ยวกุ้งตามให้กันชิ้นอะ
ที่จะเป็นสถานที่
กุ้งถ่ายให้
กุ้ง
เผาสรีระของ
ใช่ใช่
ที่หลวง
หลวงปู่
ถอย
ปู่ไม้
ในวันพรุ่งนี้
ใช่ใช่นั่นแหละ มัน
ใช่
ก็
ขวาง
ถ่ายแล้วพอแล้ว
ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนจงน้อมเอากายวาจาและใจ
จ้ะพอแล้ว อันนี้อันนี้ถอยอีกนิดนึงได้ไหมกิมบอล
เป็นดังภาชนะอันมีค่า
ครับ ดึงซูมนิดนึงเนาะโอเคไม่ต้องเยอะ
พร้อมทั้งแทนดอกไม้และเทียนธูป เพื่อกราบสักการะ ขอขมา ในองค์หลวงปู่ไมอินทสิริ เพื่อจะได้อัญเชิญสรีระสังขารนั้นไปยังสถานที่ ที่เราได้จัดเตรียมไว้คือฌาปนสถานชั่วคราวณบัดนี้ขอโอกาสขอองค์หลวงปู่จงรับรู้รับทราบ เมื่อลูกหลานได้กราบแล้ว ได้นำดอกไม้และเทียนธูป และกายวาจาใจ แทนเครื่องสักการะทั้งหลาย กราบขอขมาหลวงปู่ไมอินทสิริ เมื่อกราบแล้วขอขมาแล้วขอดวงจิตของหลวงปู่นั้นจงโปรดเมตตาอโหสิกรรม ใดๆที่เกิดขึ้นจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี นะทั้งในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีก็ขอให้หลวงปู่นั้นจงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้ลูกหลานทุกท่านทุกคนพ้นจากมลทินเครื่องเศร้าหมองใดๆทั้งสิ้นทั้งกายวาจาใจ เพื่อจะได้รับความบริสุทธิ์อโหสิกรรมหลวงปู่แล้ว
ถอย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 ออกมาอีกค่ะวิดีโอ
พาลูกพาหลานโยมลูกโยมหลานจะได้ประกอบ
ขอบคุณค่ะถอยอีกถอยอีก ใช้เลนส์ขนาดนี้เหรอ
อาชีพในทางธรรมก็ตามทางโลกก็ตามจะได้มีความสำเร็จนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปณบัดนี้ พร้อมกราบ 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 ว่านะโมสามจบก่อนนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปปานมกรัง
เพราะ กล้องกล้องเต็มวิดีโอพี่
กโร
ครับผมขอบคุณครับ
มะเส
พี่เอาขึ้นแล้ว ถอยมา
เดี๋ยวเก็บนี้เดี๋ยวพี่จะไปเก็บ
พี่เอา
ใครมีดอกไม้ถือดอกไม้นะครับผม ใครมีพานขอเข้ามา
โอ้พี่อลาดินเต็มกล้องเลยอะพี่
พร้อมกันนะครับ ว่าพร้อมกันเลยเนาะ
ถอยเอา
มา เท เร ปะ เท นะ ดาวารั
ไม่ต้อง สาธุสาธุสาธุ
เอาดอกไม้มาวาง กราบงอแล้วนะครับแล้วก็ว่าขมามะพันเตพร้อมกันนะครับ พร้อม กราบ ขมามะพันเต กราบ กราบ กราบ